เบนซ์ จริยา 3 ล้านวิว ติ๊กต็อกช็อกโลก เบนซ์ จริยา ล้มหน้างานแต่งเจนนี่ ยิว 3 ล้านวิว เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งศิษย์เอกชัยศรีวิชัยที่มีแฟนเพลงติดตามมากคนหนึ่งสำหรับเบนซ์ จริยา เจ้าของเสียงเพลงอยากโดนหลังจากปล่อยเพลงไปแล้ว กระแสปลายปีช่วงเทศกาลก็มารัวๆ แต่ล่าสุดที่รัวๆแรงๆมากกว่าคือไปสะดุดล้มหัวขมำหน้าแตกดรอปงานวิวาห์ของเจนนี่ยิว โดยเป็นคลิป TikTok ที่มีผู้ท่านถ่ายไว้ได้เพียงชั่ววินาทีทำเอาเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น เจ้าสาวถึงกับตะลึงอึ้งไปหนึ่งวิในเหตุการณ์ช็อกโลกนั้น โดยเธอเผยว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดเร็วมากตกใจมากเพราะว่าตัวเองสะดุดพรมหรืออะไรอยู่ที่บนพื้นไฟก็จ้ามาก เพราะต้องถ่ายรูปอยากขอโทษเจ้าสาวเจ้าบ่าวที่ทำให้ตกใจด้วย แต่ก็ช็อกมากนั้นก็คือมีคนเอาคลิปไปปล่อย ปรากฏว่ามีคนดูกว่า 3 ล้านแล้ว ตกใจมากอายเหมือนกันแต่ก็ผ่านไปแล้ว ขอโทษมากๆค่ะ ปล่อยคอนเทนต์นะ